สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการดวงประจำสัปดาห์โดยผมอาจารย์หนุ่มสุรพงษ์จาร่านะครับมากันแบบสบายๆนะครับวันนี้ เพิ่งกลับมาจาก ที่ทำงานด้วยแล้วก็ วันนี้ไปที่ ชมรมปาฐกถาโตวาทีด้วยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ดวงประจำสัปดาห์ของวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ดวงของท่านในทั้งสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นไป จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ดูไพ่ครับ นะฮะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ไพ่ของคุณได้ไพ่ King of Swords นะครับราชาแห่งดาบ คุณผู้ชมครับ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ในสัปดาห์นี้ สำหรับคนวันอาทิตย์ต้องบอกว่า อุปสรรคและปัญหาในการงานนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ อุปสรรคและปัญหาในการงานไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะคุณสามารถแก้ได้ สำคัญคือต้องสุขุม นะครับต้องเยือกเย็นนะฮะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ถ้านะครับแต่แน่นอนครับว่างานที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่มีอะไรง่ายนะครับไม่มีอะไรง่ายๆเข้ามาเนี่ยนะครับหรือถ้าคุณได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆมาเนี่ย ไม่ง่ายเลยครับแต่คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหานั้นไปได้ นะครับ สำหรับเรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ จะให้การอุปถัมภ์และสนับสนุนในเรื่องของการเงิน นะครับ เพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดการทะเลาะ การมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ นะครับ สำหรับเรื่องความรักครับ อันนี้ต้องสำคัญเลยกับคนในครอบครัวของเราเอง คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือนะญาติญาตินะจะมีปากมีเสียงกัน นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้สงบนิดหนึ่งเรื่องความรักนั้น สำคัญที่สุดครับนะต้องเข้าใจกันให้มากๆสำหรับคนโสด เรื่องของความรักต้องพักไว้ก่อนนะครับ คนวันอาทิตย์ นะควรจะทำบุญในการใส่บาตรโดยเฉพาะในเรื่องของกะทินะครับแกงกะทินะครับหรือว่าขนมที่มีกะทิ นะครับขนมที่เกี่ยวกับมะพร้าวแก้วอะไรพวกนี้นะฮะ อันเนี้ยต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ ใส่บาตรเพื่อเสริมดวงชะตาของคุณหน่อยก็แล้วกันนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ มาดูดวงคนที่เกิดวันจันทร์บ้าง คนวันจันทร์ครับคุณผู้ชมครับได้ไพ่อะไรเอ่ยนะครับ ได้ไพ่ King of Cup นะครับ King of Cup นั่นคืออะไร King of Cup ก็คือราชินีแห่งถ้วย ตามภาพนะครับ King of Cup ก็คือการรอคอย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้งานอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่คุณเสนอไปแล้วนะครับช่วงนี้ นะต้องรอไปก่อนผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจะพิจารณา นะครับ เพศตรงข้ามนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะให้ โชคลาภแก่คุณ เพราะฉะนั้น นะครับอย่าใจร้อน เรื่องของการเงินครับ การใช้จ่ายในช่วงนี้ต้องชะลอตัวนิดหนึ่งครับ นะครับอย่าใจเร็วนะครับอย่าใจเร็วอย่าซื้อของไว โอกาสที่จะหมดโอกาสที่จะ ร่อยหรอหรือเงินหมด เร็วกว่าปกติก็เป็นไปได้นะครับช่วงนี้การจับจ่ายใช้สอยนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของความรักครับ นะฮะความรักในช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงล่ะ เขาบอกว่า ในช่วงนี้ นะฮะการที่ความรักของคุณในครอบครัวนั้น นะครับยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ นะความรักยังไม่หวือหวา นะครับเรียบเรียบเรื่อยๆ สำหรับคนที่โสดนะครับในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า คุณยังไม่พบคนที่ถูกใจนะครับ คุณยังไม่พบคนที่ถูกใจคุณยังไม่เจอคนที่ใช่ นั่นเองครับ มาถึงท่านที่เกิดวันอังคารครับ ท่านที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะครับ จะได้ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่10ไม้เท้า ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย นะครับ ความรับผิดชอบในเรื่องของการงานของคุณใหญ่หลวงมากนะครับงานล้นไม้ล้นมือเดี๋ยวนู่นก็มาเดี๋ยวนี่ก็มาเดี๋ยวนั่นก็มาต้องดูให้ถี่ถ้วน อย่าประมาทอย่าละเลยช่วงนี้เป็นช่วงดวงขึ้นนะครับ ช่วงนี้การงานของคุณกำลังจะ ประสบความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่านะ งานเยอะๆแบบนี้ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างสุขภาพจะแย่เอานะครับ ในเรื่องของการเงินครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้การเงินเนี่ย นะครับพอเงินมากพองานมากเงินก็มาตามตัวนะครับเพราะฉะนั้นการจะใช้จะจ่ายอะไรช่วงนี้ต้องคิดให้หนักครับ นะการจะเซ็นสัญญาการจะอะไรก็แล้วแต่นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวัง นะครับอย่าจ่ายเยอะอย่าจ่ายเป็นก้อนๆไม่ดีนะครับดูอะไรที่เหมาะสมวางแผนการใช้เงินให้ดีครับ นะฮะ ส่วนในเรื่องของความรักครับ นะช่วงนี้ในเรื่องของความรักต้องบอกว่า ปัญหาในครอบครัวนะครับปัญหาในเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งการระหองระแหงการกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของความรักนะครับการมีปากเสียงส่วนคนโสดนะครับช่วงนี้ จะมีนะครับ คนต่างวัยเข้ามาพัวพัน นะครับนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะนะครับคนวันอังคารนะควรจะเสริม ดวงชะตาด้วยนะครับ การที่ ใส่บาตรด้วย พวกเกี่ยวกับยำนะครับยำทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น ยำเล็บมือนางนะครับยำหมูยออะไรเงี้ยนะพวกยำนะครับก็จะดี นะฮะ ก็จะช่วยเหมือนกับว่าเป็นการ เสริมดวงเสริมชะตาของคุณให้ดีขึ้นนะครับ มาดูอันต่อไปครับคุณผู้ชม ท่านที่เกิดวันพุธครับวันพุธแหมนะครับดูไพ่ของคุณนิดนึงว่าได้ไพ่อะไรสุดยอดเลยนะครับได้ไพ่King of Pentacle นะครับไพ่ราชาแห่งเหรียญนะครับเป็นยังไงล่ะเขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ย โอ้โหนะครับคุณอาจจะได้โชคลาภในเรื่องของการงาน นะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือจะมีเรื่องราวดีๆนะครับจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงาน ส่วนเรื่องของ การเงินนั้นนะครับ คุณจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ผู้ใหญ่ในออฟฟิศผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบริษัทของคุณนะครับ จะให้ลาภนะครับจะให้เงินจะได้เงินมาจาก เขาเรียกว่าจะได้เงินเป็นก้อนเข้ามานะครับให้ใช้จ่ายอย่างสบายมือนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบารมีของท่านที่ปฏิบัติมาด้วยนะครับ บอกกันง่ายๆเลยในเรื่องของความรักนะครับ ช่วงนี้คุณอาจจะมุมานะทำงานหาเงินมากจนเกินไปนะครับจนละเลยในเรื่องของครอบครัวนะครับบางทีบางครั้งคุณต้องหันกลับมาเอาใจใส่ครอบครัวบ้างก็ดีนะครับส่วนคนโสดครับในช่วงนี้ นะครับ ถ้าคุณมัวแต่ไปไขว่คว้านะครับ สิ่งที่อยู่ไกลๆตัวนะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับระวังจะถูกหลอกเงินนะ ฮะอ่ะ มานะครับคนที่เกิดวันพุธต้องเสริมดวงด้วยนะครับเสริมดวงด้วย เวลาที่คุณจะใส่บาตรนะครับให้ใส่ของที่เป็นเส้นๆ อย่างพวกนะฮะขนมจีน น้ำยานะครับขนมจีน น้ำยาป่าขนมจีนแกงไก่อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเขาเรียกว่าเส้นๆเนี่ยจะช่วยเสริมมีผัดอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเส้นๆนะครับชีวิตคุณการเดินทางของคุณจะได้ยาวนานนะครับ โชคลาภนะครับก็จะได้ไม่ขาดสายนะเขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ คนวันจันทร์เมื่อกี้ผมบอกไปหรือยังเนาะนะครับคนวันจันทร์ต้องใส่บาตรด้วยนมนะครับได้ด้วยนมได้เต้าหู้น้ำเต้าหู้นะครับนี่คือคนของคนวันจันทร์เนี่ยผมลืมบอกไปเมื่อกี้ นะครับมาจนถึงวัน